สลับฟันป่า ปักษาแหวกลัง ชวาซัดหอก อิเหนาแทงอิฐ ยอเขาพระสุเมรุ ตาเถรค้ำฟัก มอญยันหลัก ปักลูกทอย จระเข้ฟาดหาง หักงวงไอยรา นาคาบิดหาง วิรุฬหกกัก ดับชวลา ขุนยักษ์จับลิง หักคอเอราวัณ